กินเปลี่ยนชีวิต Season2 กลับมาพร้อมกับสาระความสนุกที่จุใจยิ่งกว่าเดิม ทั้งเรื่องเคล็ดลับการดูแลสุขภาพ ออกกำลังกายกับบรรดาเหล่าเซเลบซุปตาร์ที่ต้องเจอกับภารกิจสุดมัน พร้อมแล้วหรือยังที่จะเปลี่ยนชีวิตไปกับเรา กินเปลี่ยนชีวิต
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับมิ้นแล้วก็คุณหมอต้นเหมือนเคย
สวัสดีครับ
ในรายการกินเปลี่ยนชีวิตทุกวันเสาร์นะคะ ตอน 10 โมงเช้าทางช่อง True for You ค่ะ
True4U ครับ
คุณหมอคะ
เห็นพาดหัวแล้วใช่ไหมคุณมิ้น
ขนลุกเลยค่ะ
คุณผู้ชมคงเห็นแล้วนะครับว่าพาดหัวเนี่ยแรงจริงๆนะครับ
โอ้โห
คุณมิ้นสังเกตดูนะมันมีทั้งผลลัพธ์ที่มาจากเรื่องของครีมนะครับที่อวดอ้างสรรพคุณว่าผิวขาว
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ทั้งจากสเตียรอยด์นะครับทั้งจากเรื่องของสารที่ทำให้ขาวและอาจจะก่อมะเร็งได้ด้วย
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ครับ
น่ากลัวมากเลยนะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะกินเปลี่ยนชีวิตของเราเนี่ยก็เลยมีหัวข้อที่เป็นตอนพิเศษมากๆกับเรื่องกินให้ผิวสวยฉบับซุปตา
ครับ กิน ซุปตาครับ
แต่ว่าก่อนที่เราจะไปรู้ว่ากินยังไงถึงจะผิวสวยต้องไปหาซุปตาที่ผิวสวยถือว่าเป็นไอดอลผิวขาวของเมืองไทยจะเป็นใครเนี่ยเราใช้อุปกรณ์ไฮเทคของเรา
ทีวีอินเทอร์เน็ตมาเราไปดูกัน
ทีวีอินเทอร์เน็ตคุณผู้ชมทางนี้เลยค่ะ
โอ้เดาคีย์ดูสิ
ดาราผิวขาวค่ะคุณหมอ
ครับผม
เราต้อง search เลยจะมีใครมาบ้าง
มันก็เริ่มเห็นเราๆแล้วนะ
คนแรกนี่ คุณเกรซกาญจน์เกล้าไม่ใช่รูปเดียวนะคะคุณเกรซเนี่ย
นี่ทั้งแทบจะคลองไปทั้งแถบเลยนะครับ
ใช่แล้วรูปนี้ สุดยอดดาราผิวขาวของไทยค่ะเอาเปิดดูหน่อย ลือเกรซฉีดผิวขาวลั่นไม่แฟร์
ครับ
เห็นขาวๆแบบนี้เนี่ยไม่รู้ขาวจริงขาวหลอกนะคะ
ถ้าอยากรู้ก็ต้องเชิญเขามาเลยครับมาบ้านเราเลย
โอ้โหขอเชิญน้องเกรซกาญจน์เกล้าค่ะณห้องนี้เลยรายการเราเลยนะคะ
ครับ ครับผมคุณเกรซสวัสดีครับเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขาวขนาดที่อยากจะหยิบแว่นกันแดดมาใส่เกรซเป็นคนที่แบบออร่ากระจ่างใสมากถามจริงๆเกรซ ฉีดที่ไหนอะ
ไม่ได้ฉีดนะ
ฉีดหรือเปล่าบอกมาตรงๆ
ไม่ได้ฉีดจริงๆเราก็
ครับ
อยากรู้ด้วย
ต้องมีเคล็ดลับของตัวเองบ้าง
เอาคือจริงๆเป็นคนดูแลผิวอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ เป็นคนดูแลแล้วก็เป็นคนใส่ใจในเรื่องของการดูแลตัวเองจริงๆในการเลือกรับประทานอาหาร เราต้องเลือกนิดนึงอะค่ะ อะไรที่จะเข้าไปอยู่ในร่างกายของเรา
นี้ confirm ได้เลยใช่ไหมคะคุณหมอว่าไม่ได้ฉีดแน่ๆที่สำคัญคือผิวดีขนาดนี้มันเกิดจากการดูแลตัวเองอย่างที่เราเห็นกันอยู่
ใช่ค่ะแล้วที่จะบอกว่าฉีดผิวถ้าคุณหมอก็จะรู้ว่ามันอันตรายมาก
เรื่องการกินครับ
คือนอกจากสีผิวมันก็จะไปถึงช่วงถึงใช่
มันมีหลายอย่างเลยใช่ไหมครับ
ในเรื่องของตา สีต่างๆในส่วนของร่างกายที่มันจำเป็นจะต้องใช้สีอะค่ะ
ค่ะ
มันมีอาหารที่เรียกว่าอาหารผิวใสง่ายๆนะแบบธรรมชาติด้วย
อาหารที่เราทานกันปกติอะไรบ้างคะคุณหมอ
ถูกครับ ถ้าอยากรู้เดี๋ยวไปดูกันเลยครับคุณผู้ชม และนี่แหละครับมิ้นน้องเกรซนี่คืออาหารที่ทำให้ผิวใสแบบธรรมชาติครับให้จำไว้เลยครับถ้าอยากได้ผิวใสเรามักจะพูดถึงสิ่งหนึ่งก็คือกลูตาไทโอนเป็นสารที่ตัวเราก็สร้างได้แต่ว่าถ้าเราอยากได้เสริมเข้าไปมันมีอยู่ในผักหลายอย่างครับโดยเฉพาะผักเขียวยิ่งเขียวยิ่งดีให้กินบรอกโคลีกะหล่ำหรือผักพวกกลุ่มที่เรียกว่า
นี่
cruciferous กลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่มีกลูตาอยู่ด้วยในมะเขือเทศก็จะมีส่วนในการระงับหรือปิดโรงงานสร้างเม็ดสีเมลานินเหมือนที่คุณเกรซพูด
เราต้องกินกันแบบเป็นถังๆไหมคะกว่าเราจะผิวขาวได้
กินวันละสัก 4-5 กำมือครับถ้าอยากผิวสวยผิวใสและผิวดีเนี่ยให้จำง่ายๆครับ1จานที่เรากินหารครึ่งให้มีผักสักครึ่งจานทุกมื้อต้องมีผักนะครับ
เรียกว่าคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยสามารถจะทำอาหารกินเองได้ง่ายๆแล้วผิวดีได้แน่นอน
ครับผม
นะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะพี่อยากจะถามอย่างเรื่องจริงในฐานะที่เราเป็นนักแสดงเวลาไปออกกองถ่ายเราต้องไปซีนต่างจังหวัดไปอยู่ใน ออกป่า
ต้องไปโดนแดดโดนลมนะครับเนาะ
หรือว่าชายหาดอย่างเงี้ย
ไฟในกองถ่ายก็แรงจะตายเหมือนดวงอาทิตย์ดวงที่ 3ดวงที่4นะ
ใช่ค่ะ
น้องมีวิธีดูแลผิวยังไงคะ
ใช่ เกรซว่าการกินอะไรที่มีส่วนผสมของพวกวิตามินเยอะๆกินอะไรที่มาจากธรรมชาติเนี่ยค่ะ
ผักเขียวครับ
อาจจะไม่ได้ช่วยในเรื่องของความขาวแต่ว่าอาจจะช่วยในเรื่องของความใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกวิตามินซีอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาทำงานเสริมกับกลูตาไทโอน
ค่ะ
มันทำงานเป็นทีมกันถูก
ก็จะทำงานใช่ทำงานเป็น
เพราะ
เลยครับ
ทีมกัน
ฉะนั้นก็เลยเป็นว่ากระฝ้าจุดด่างดำจะไม่ค่อยได้เห็นเพราะเราป้องกันไว้อย่างดีแล้ว
ใช่ค่ะใช่ต้องป้องกันค่ะ
แล้วถ้ากินอะไรที่มาจากของง่ายๆได้ก็จะยิ่งป้องกันได้ดีด้วยและสะดวกเราด้วยครับอย่างกุ้งนะครับ
ค่ะ
กับปูเนี่ยนะฮะซุกประโยชน์เอาไว้เยอะเลยครับนั่นก็คือซุปเปอร์วิตามินที่ชื่อแอสตาแซนทีนครับแต่มันจะอยู่ในเปลือกหรืออยู่ในกระดองของมันมันมีส่วนที่ทำงานต้านอนุมูลอิสระได้ดีกว่าวิตามินอ ีนับร้อยเท่าเลย
เพราะนั้นถ้าอยากทานแล้วอยากได้แอสตา
แอสตาแซนทีน
ก็กินกุ้งแห้งกินกุ้งที่มีเปลือก
กุ้งหวานหรือว่าปูนิ่มก็ได้ครับ
น้ำพริกกุ้งเสียบน้องชอบมากตอนนี้ค่ะมันมีอีกปัญหาหนึ่งนอกเหนือจากความขาวกระจ่างใสตีนกา
นั่นแหละครับ
อ๋อ
นั่นเอง
บาทาสกุณา
ใช่ค่ะ อุ้ยตายแล้ว ดูสุขภาพนิดนึงนะคะคุณหมอ
ริงเกิลหรือริ้วรอยครับคุณผู้ชมครับนั่นคือสิ่งที่หลายคนเลยนะกังวลนะมิ้น
ค่ะ น้องเกรซจริงๆก็ยังไม่ถึงวัยที่เรารู้สึกว่าจะต้องเจอริ้วรอยนะแต่ว่าทำงานหนักขนาดนี้มีบ้างไหมคะปัญหา
ต้องบอกว่าเกรซเนี่ยโชคดีที่คุณแม่เกรซจบเภสัชไงคะ
อ๋อ
คุณแม่จะบอกให้เกรซเนี่ยทา eye cream ตั้งแต่เกรซอายุ10 ขวบ
โอ้โห
เพื่อกันเอาไว้เลยอะค่ะอย่างตัวเกรซเองเนี่ยเกรซทำงานในวงการเราค่อนข้างเนอะเราค่อนข้างที่จะใช้หน้าใช้อะไรที่จะเปลืองกว่าคนอื่นเขาเนอะออกปะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมีอะไรที่มันเป็น
ครับครับ
booster สำหรับตัวเราเราต้องดูแลมากกว่าคนอื่นไป 2-3 เท่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องทาเดียวการกินด้วยอย่างที่บอก
ครับ มีอาหารการกินนะ
อะ
ที่อร่อยด้วยและที่สำคัญคือปลอดภัยเป็นอาหารที่ช่วยคืนความอ่อนเยาว์ครับ
อยากจะเดาไหมคะ
อยากจะเดาว่าคุณหมอจะเอาอะไรมาอาจจะเป็นของธรรมดาแต่แบบไม่ธรรมดา
ว่า ขอบคุณครับ
ถ้าอย่างนั้นเราไปดูกันเลยไหมคะว่ามีอะไรบ้าง
และนี่ก็คืออาหารที่เราเอามาครับ มันมีทั้งผักผลไม้นะครับ มีทั้งถั่วต่างๆนะครับที่ช่วยได้ แล้วก็มีปลาด้วย มาดูกันทีละอย่างไปเลย อย่างแรกเลย
แอปเปิลเขียว
แอปเปิลเขียว จริงๆแอปเปิลเขียวเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคอลลาเจน เพียงแต่ว่ามันมีส่วนในการช่วยเรื่องผิว ในการต้านอนุมูลอิสระกวาดสนิมแก่ออกไป ในมะเขือเทศมีพระเอกชื่อไลโคปีนส์นะครับ
ไลโคปีนใช่ไหมคะ
ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ปรุงสุกโดนความร้อนหั่นนะครับ มันจะทำให้มีพระเอกไลโคปีนตัวนี้ออกมามากยิ่งขึ้น และที่หน้าตาเหมือนกับลูกขนุนเล็กๆนี้นะครับ ลูกนี้เนี่ยคนไทยเราเรียกว่าฟักข้าว พระเอกของมันเนี่ยก็คือไลโปแคโรทีน เป็นกลุ่มของวิตามิน A มันคือสารที่กันแดดได้ด้วย ฝรั่งนะครับมี C เยอะ อย่าลืมว่าคอลลาเจนตัวเดียวดูดซึมไม่ได้ดี ต้องมี C ด้วยครับ C คอลลาเจนจะบวกกับวิตามิน C แล้วคล้องกันเพื่อเข้าไปทำงานได้ดีขึ้นครับ แล้วก็พวกถั่วต่างๆครับมิ้นเกรซ พวกนี้เนี่ยมีส่วนช่วยในเรื่องผิวทั้งนั้นเลย เพราะมีวิตามิน E E จะทำให้สวยทำให้ผิวดีสุขภาพดี ถ้าจะได้คอลลาเจนจะต้องหาอาหารที่เป็นโปรตีนมากิน ปลาเป็นโปรตีนที่ดีครับ เป็นเนื้อที่ดีจะไปสร้างเป็นเนื้อเราได้ ต้องเป็นโปรตีนที่ย่อยง่าย ให้เลือกสีขาวครับ ปลาเนื้อขาว อกไก่ เต้าหู้ ไข่ขาวก็ยังได้ นั่นแหละครับ คืออาหารที่ช่วยคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวครับ
วันนี้นี่เนื้อหารายการของเราเอาใจสาวๆรวมถึงหนุ่มๆด้วยช่วงหน้าคุณผู้ชมเชฟอิกของเรานะคะจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปรังสรรค์เนรมิตเมนูที่จะช่วยดูแลผิวด้วยเพราะนั้นรอกันก่อนช่วงหน้าน้องเกรซพอจะเดาออกได้ไหมคะว่ามีเป็นเมนูอะไรจากที่เห็นอยู่ตรงนี้
ครับ
วันนี้ก็มาแปลกแล้วนะคะอันนี้
ทำไมพอแปลกแล้วหันมาทางผมนะ
เดาไม่ได้จริงๆ ใช่เดาไม่ได้จริงๆต้องไปดูกัน
งั้น ช่วงหน้าเนี่ยเชฟอิกรอเราอยู่นะคะจะเป็นเมนูอะไรอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนรอติดตามชมกันค่ะ
ครับ
เพิ่มระดับความใสด้วยเมนูของเชฟอิก กลับมาสู่ช่วงที่มีความสุขที่สุดในรายการเลยค่ะเชฟตกลงเมนูอะไรคะไหนบอกว่าจี๊ดแซ่บเหลือเกิน
โอ้โหนะ ติดแซ่บปากคนไทย
ค่ะ
แล้วที่สำคัญดีต่อผิวพรรณด้วย
อืม
นะครับนั่นก็คือแจ่วมะเขือเทศเสิร์ฟกับปลาทับทิมนึ่งแล้วก็ผักนึ่งครับ ต้องเริ่มต้นจากการนึ่งปลาเพราะปลานี่ตัวค่อนข้างใหญ่เราต้องเลือกที่สด
ต้องดูที่หนึ่ง
ตาครับตาต้องใสครีบก็ต้องอยู่ครบแล้วที่สำคัญครับเนื้อปลาเนี่ยเวลากดแล้วต้องเด้งกลับขึ้นมา
เริ่มต้นด้วย
นึ่งปลาครับ
นึ่งปลาปลาเราเนี่ยคุณภาพดีตัวใหญ่ใหญ่
ใหญ่มาก
ยัดเข้าไปค่ะ
ยัดเข้าไปนะ
ใช่ค่ะ
โอเค
ทำ
โอ้โห
อืม
เดี๋ยวเรามาคั่วสมุนไพรแล้วผักต่างๆที่จะมา
มาเลย
ทำเป็นแจ่วกันพริก3 เม็ด
เพื่อความแซ่บ
ได้เลยค่ะ
นะกระเทียมนะครับกระเทียมสัก4
กระเทียม
กลีบ
โอ้โห
หอมก็มีกลิ่นของเขาอย่างแล้วก็เพิ่มความหวานด้วย
ชอบอันนี้ชอบ
ใช่แล้วอย่างปลานี่เราจะต้องนึ่งนานแค่ไหนคะเชฟ
15 นาทีเต็มๆหั่นแครอทนะฮะให้เป็นแท่ง ไม่แล้วบอกไง
เริ่มมีกรึ๊ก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 
เริ่มได้ยินเสียงอย่างนี้เริ่มมันเริ่มมาแล้วใช่ไหมคะ
อืม เริ่มใช้ได้ละ
ต้องสีประมาณนี้ฮะรอบ
เชฟมันเริ่มจีบนะจีแล้วเริ่มมาละ
ๆนี่จีบแล้วฮะ
จีแล้ว เนี่ยต้องโชว์ skill
Music ค่ะ
นี่
<laughs>
แดนเซอร์ข้างหลัง ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ไม่ธรรมดาละ
นะฮะโอเคเราก็จะใส่มะเขือเทศลงไป
เออ
แจ่วมะเขือเทศนี่เป็นอะไรที่ work มากนะคะเพราะว่ามะเขือเทศเนี่ยยิ่งโดนความร้อนยิ่งดี
ทำไมคะ
มันมีสารสำคัญที่คุณหมอบอกเมื่อกี้ไลโคปีน
ใครจะเป็นคนตำครับเอางี้กันให้ผมตัดสินใจนะดูที่ไซส์ของแขน
ค่ะ หนูอาจจะต้องทำอะไรที่ง่ายกว่านี้
ไม่ใช่ครับคุณนะครับ <laughs> น่าจะปัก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 เดี๋ยวแป๊บเดียวเสร็จ
และไม่ใช่ครกไม้นะคะครกหินค่ะ
พกหินค่ะ
ปลาก็สุกประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะเราก็จะนำผัก ลงไปลวกวางไว้ข้างๆ ตอนนี้เริ่มแหลกแล้วฮะ
อ่ะ เราต้องเติมอะไรอีกไหมคะเชฟ
โอเคตอนนี้แหลกพอได้ที่นะครับเดี๋ยวเรามาปรุงรสกัน
น้ำตาลปี๊บก่อนเลย
ใช่ น้ำมะขามเปียก
เป็นคนทานหวานทานเค็มทานเปรี้ยวทานเผ็ดไหมคะมะขามเปียก
หวาน หวานค่ะ
อันนี้น้ำปลาพูด
บางทีเราเชฟ
ใช่ครับ
อะไร
โอ้ยกลิ่นดูดีมากเลยอ่ะ
เนาะหอมมากแล้วตอนนี้
คุณผู้ชมทางบ้านนี่คิดว่าเฮ้ยเราไม่ทานมะเขือเทศอ่ะเพราะมันมีกลิ่นเหม็นจริงๆอันนี้ไม่มีแล้วนะฮะเพราะว่า
อร่อยมาก
มันจะกลบด้วย
เนาะ
อืม
น้ำมะขามเปียกแล้วก็เราทำให้สุกในขนาดหนึ่งแล้ว
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยมากนะฮะ
คนไม่ชอบทานมะเขือเทศทานได้แน่ๆสีสันเนี่ยมันดูเหมือนเผ็ดนะแต่มันไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นนะ
ใช่เพราะเราใส่พริก3
มันกำลัง
เม็ดก็โอเคอยู่
โบ๊ะเข้าไปปุ๊บหน้าตาน่ากินขึ้นมาทันที
ตอนนี้ปลาน่าจะสุกเรียบร้อยนะฮะ
โอ้
วิธีเช็คมีครับเดี๋ยวเราจะนำส้อมนะ
โห
ค่ะ
ฮะจิ้มไปส่วนที่หนาที่สุดของเขา แล้วถ้าสมมติว่าเราจับแล้วมันร้อนเนี่ยต้องร้อนจัดๆนะก็แสดงว่าสุกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับเดี๋ยวเรามาจัดจานกันโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
ตายแล้วน่าทานมากเลยคุณผู้ชม
ครบ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับแจ่วมะเขือเทศเสิร์ฟกับปลาทับทิมนึ่งแล้วก็ผักนึ่งครับ
เชฟเก่งที่สุดเพราะวันนี้เชฟเนี่ยได้รังสรรค์เมนูที่ทั้งดีต่อผิวดีต่อรูป
ครับผม ครับผม
ใช่
ร่าง
ถูกต้อง
ดีต่อสุขภาพของพวกเราให้ได้ทานกันวันนี้
แล้วก็ดีต่อรสชาติปากของเราด้วย
ที่สำคัญ อาหารสุขภาพนี่จริงๆแล้วอร่อยก็เป็นไปได้
อร่อย
เชฟคะ
อืม
นะครับ
พูดว่าอร่อยง่ายๆไม่ได้หรอกค่ะต้องชิมนะฮะ
โอ้โหดูนะฮะ
โอ้โห
โอ้ my
โอ้โห
เนื้อ
god
เนื้อเขานุ่มมากว้าว
เวลา แล้วเห็นที่เด้งๆนะฮะหนังอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครไม่ทานนะนี่คือเจลาตินล้วนเลย
ดีต่อสุขภาพใช่ไหมคะ
คอลลาเจนครับผมใช่ครับ
คอลลาเจนใช่ไหมคะ
ผมขอลากอย่างนี้นะ
ค่ะ ถ้าเมนูนี้ไปอยู่ในร้านอาหารนี่คือแบบ ต้องเป็น top 5 อะจริงๆจริงๆอร่อยมาก
โอ้โห โอ้โห
สุดยอดอะจริง
โอ้ดีใจมากเลยเพราะว่าเป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็ดีต่อผิวพรรณด้วย
โอ้ยตาย อุ้ยเดี๋ยวนางเอกของเราใจเย็นพี่ลืมไป
ว่า
เคยได้ยินมาเป็นข่าวลือนะคะเขาบอกว่าทานปลาทับทิมมากๆเนี่ยจะเป็นหมันจริงหรือเปล่าเชฟอิ๊ก
อ่า ผมว่าไม่น่าเกี่ยวนะผมกินปลาที่ตลอดยังท้องได้เลย
นั่นไง
อุ้ยตายพี่ท้อง
ส่วนตัว
<laughs> ไม่ใช่
อันนี้ประสบการณ์จริง
ภรรยาสิ
อ๋อภรรยาท้อง
นะผมว่า
ประสบการณ์จริงส่วนตัวว่าไม่ได้
ไม่ได้
ว่าไม่ได้ว่าไม่ได้จริงหรือเปล่า
ถ้าจะ confirm ต้องไปถามนักวิชาการครับ
อ้าวเหรอคะ
อืม
ใช่แล้วครับ
งั้นไปฟังกันเลยค่ะคุณผู้ชม
จริงหรือไม่การทานปลาทับทิมจะทำให้เป็นหมันเราไปไขข้อสงสัยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เลืองวิทย์ ยุ้นพันธ์นักวิชาการคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ต้องขอตอบยืนยันนะตรงนี้ว่าไม่เป็นความจริงนะครับในสมัยก่อนการเลี้ยงปลาทับทิมจะมีการเลี้ยงแบบรวมเพศปลาทับทิมเพศเมียมีการดูแลไข่และตัวอ่อนโดยวิธีการอมไข่และฟักไข่ไว้ในปากไม่สามารถที่จะกินอาหารได้จึงทำให้เพศเมียเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ช้าจึงไม่เป็นที่นิยมของการเลี้ยงปลาทับทิมแบบรวมเพศการเลี้ยงปลาทับทิมในปัจจุบันนิยมเพาะเลี้ยงเพศผู้เพศเดียวเนื่องจากว่าเลี้ยงง่ายโตเร็วกว่าปลาเพศเมียให้เนื้อมากให้ผลผลิตและผลตอบแทนสูงเพราะนั้นในท้องตลาดที่เราเห็นปลาทับทิมเพศผู้ล้วนก็เพราะว่าให้ผลผลิตที่สูงและเวลาในการเลี้ยงที่สั้นให้ผลตอบแทนการลงทุนที่คุ้มค่าการทานปลานั้นมีประโยชน์เนื้อปลาเป็นโปรตีนที่ย่อยง่ายมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวที่จำเป็นต่อร่างกายในปริมาณที่สูงเชื่อมั่นได้ว่าการทานปลาทับทิมไม่เป็นหมันปลอดภัยในทุกประการครับ
ก็ทราบกันไปแล้วนะคะคุณผู้ชมว่าแน่นอนทานปลาทับทิมเนี่ยไม่ทำให้เป็นหมันแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายใดๆแน่นอนนักวิชาการท่าน confirm
อืม
สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่จดสูตรไม่ทันก็สามารถไปดูสูตรได้ที่ทาง Facebook Fanpage กินเปลี่ยนชีวิตหรือว่าไปทางYouTube Channel ก็ได้นะครับ
แล้วสัปดาห์หน้านะคะเชฟอิกจะมีเมนูอะไรมาฝากพวกเราเพื่อสุขภาพดีๆของเรากันอีกติดตามชมกันได้ในช่วงนี้ค่ะ
อืม
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับมีนเกรซอาหารของเชฟอิ๊กเป็นอาหารผิวสวยชัดๆเลย
ใช่ค่ะ
มินไม่ทราบเรื่องผิวสวยว่าสวยหรือยังค่ะแต่รู้แค่ว่าตอนนี้อร่อยและอิ่ม
อร่อยมาก
ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนอกจากเรื่องผิวที่สาวๆหลายคนเป็นห่วงนั่นคือ
เรื่องน้ำหนัก
ถูกครับคุณผู้ชมจริงๆแล้วเรื่องของการคุมน้ำหนักให้ฟิตและ firm เนี่ยนะครับมันมีเคล็ดไม่ลับง่ายๆครับเดี๋ยวเราไปติดตามครับคุณผู้ชมครับกับภารกิจของคุณเก๋ในภารกิจพิชิตพุงจะเป็นยังไงนะครับไปดูกันเลยครับ
ค่ะ
วันนี้ออกมาวิ่ง burn ออกกำลังกาย แล้วก็สูดอากาศไปด้วย เหนื่อยมากเลยค่ะ ขอไปพักก่อนนะคะ วันนี้หมอต้นนะคะส่งโปรแกรมแล้วก็ภารกิจมาให้เก๋เป็นโปรแกรม7วันที่ฉันต้องเผาไขมันน่าจะเป็นโปรแกรมการรับประทานอาหารนะคะใน1สัปดาห์เนี่ย7วันในแต่ละวันเราต้อง กินอะไรบ้าง
ซึ่งในสัปดาห์ก่อนคุณเก๋ก็ได้จดตารางการกินโดยละเอียดเอาไว้แล้วนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยครับในสัปดาห์ก่อนทานอะไรบ้างผมมีโปรแกรมง่ายๆครับที่อยากจะเอามาฝากต้องเรียกว่าเป็น Diet Diary โปรแกรม 7 วันที่ฉันจะฟิตและ firm ในโปรแกรมนี้ก็จะมีอาหารรายมื้อนะครับโดยจะมีหลักง่ายๆอยู่ครับตรงที่ว่ามื้อเช้าอาจจะเริ่มด้วยโปรตีนที่ย่อยง่ายๆนะครับมีคาร์โบไฮเดรตนิดหน่อยส่วนมื้อเที่ยงเนี่ยครับก็จะมีอาหารในกลุ่มที่จะช่วยปลุกความตื่นตัวให้เราไปจนถึงในช่วงบ่ายและเย็นส่วนในมื้อเย็นซึ่งเป็นมื้อที่สำคัญอีกมื้อหนึ่งที่จะต้องคุมให้ดีก็จะมีอาหารที่ค่อนข้างเรียกว่าแคลอรี่ต่ำหรือพลังงานน้อยแต่ว่ามากไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการซึ่งเราได้เตรียมเอาไว้แล้วครับ
ในตอนนี้คุณเก๋ก็มาปฏิบัติภารกิจ Diet Diary ของคุณหมอต้นโดยมาซื้อของในตลาดแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเธอซื้ออะไรมาบ้าง
วันนี้นะคะเก๋ก็มาดูกับข้าวดูอาหารนะคะตามโปรแกรมที่หมอต้นให้เก๋มา ตอนนี้ได้ของครบหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกินกัน วันนี้ไปช้อปปิ้งซื้อกับข้าวมาค่ะได้มาแค่นี้เองเก๋เตรียมผลไม้ค่ะเอาไว้สำหรับไปทานที่ทำงานนะคะ
คุณเก๋มุ่งมั่นแน่วแน่ขนาดนี้เดี๋ยวเราต้องติดตามในตอนถัดไปแล้วล่ะครับว่าเธอจะทำภารกิจพิชิตพุงได้สำเร็จหรือไม่
คุณผู้ชมสามารถที่จะเอาไปทำได้นะครับเพราะโปรแกรมทั้ง7วันใน1สัปดาห์ที่ผมจัดเอาไว้ให้นะครับเป็นโปรแกรมคร่าวๆที่เป็นหลักแต่ว่าส่วนหนึ่งอยากให้เอาไปจัดปรับให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ถ้าอยากทราบว่ารายละเอียดโปรแกรม7วันมีอะไรบ้างสามารถไปเช็คดูได้ครับที่ Facebook Fanpage กินเปลี่ยนชีวิตครับ
ท่าบริหาร S Curve กับโค้ชมิกกี้ให้สาวๆได้โชว์หุ่นให้แซ่บลืมเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้เราก็อยู่กับโค้ชมิกกี้แล้วค่ะโค้ชคะ S Curve ที่ว่าเนี่ยมันหมายถึงช่วงไหนของร่างกายบ้างคะ
S curve เนี่ยจะมี3หลักด้วยกัน
ค่ะ
3กล้ามเนื้อเนี่ยก็คือเอว
เอวค่ะ
สะโพก
สะโพกค่ะ
แล้วก็บั้นท้าย
บั้นท้าย
ใช่ครับ
คือต้องบริหาร3ส่วนนี้ให้ออกมาเป็นทรง
ใช่ครับผม
S curve แบบนี้ได้ไหมคะ
ใช่เลยครับอย่างนี้นี่ S แล้วครับ
S อันนี้คือ S
แต่เราจะทำให้ S สวยกว่านี้
มีอะไรบ้างเอ่ยเริ่มกันเลยดีไหมคะ
ได้เลยครับ ซูโม่ deadlift เราจะยืนแบบนักซูโม่เปิดเท้า
ค่ะ 45 องศา
ใช่ครับอาจจะเพิ่มน้ำหนักได้อย่างวันนี้ของเราครับมีขวดน้ำง่ายๆเลยครับหาได้ที่บ้านเราก็เริ่มลงไป
ง่ายมากคุณผู้ชม ลงไปแล้วก็ยกขึ้นมา
ขึ้นมา ใช่ครับเราจะได้กล้ามเนื้อต้นขาด้านในสะโพกกับเอวแล้วก็ได้บั้นท้าย 2-15 ครั้งครับผม 3-5 เซตพักครั้งละ30
ครั้งที่ลง
วิถึง1นาที ท่าที่2เลย Side Lunges เราก็จะก้าวไปข้างๆแล้วก็ขึ้นมา
คุณผู้ชม lunges เนี่ยได้ผลดีที่สุดเลยใช่ไหม
ซ้ายขวา เล่นครั้งหนึ่งเนี่ย เอวสะโพกต้นขาด้านนอก 12-15 ครั้ง 3-5 เซตแล้วก็พัก 30-1 นาที
พัก30 วินาที
ท่าสุดท้าย Hip Thrust เริ่มจากการนอนลงบนพื้นนะครับเราจะวางมือไว้ข้างลำตัวจากนั้นแล้วเราก็ ยกขาขึ้นมา
ยกสะโพกขึ้นมา
ให้หลังตรงไว้ตอนขึ้นได้ก้น
ก้น
สะโพกเอวและยังได้หน้าท้อง
เอว
12-15 ครั้ง
12-15 ครั้ง
3-5 เซต
3-5 เซต
แล้วก็พัก 30-1 นาทีครับผม
3ท่าบริหารมาฝากคุณผู้ชมเป็นท่าที่สร้าง
ครับผม
S curve
S curve ใช่ไหมครับ
จะเอาท่าบริหารดีๆแบบนี้ไปฝากน้องเกรซด้วยยังไงวันนี้ขอบคุณโค้ชมิกกี้มากนะคะสวัสดีค่ะ
ดีเลยครับ ขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างคะน้องเกรซท่าจากโค้ชมิกกี้ Sexy Curve S Curve น้องเกรซเอาไปใช้งานได้บ้างไหม
คิดว่าใช้ได้นะคะก็คือเรียกได้ว่าไม่อาจไม่จำเป็นจะต้องไปเข้ายิมจริงจังเราสามารถทำได้ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
แต่ตอนนี้ค่ะเรามีคำถามจากทางแฟนเพจ Facebook ของเรานะคะมาและคุณหมอช่วยตอบ เราไปชมกันเลยดีกว่ามีอะไรบ้างขอสูตรอาหารเพื่อลดความอ้วนในแต่ละวันหน่อยครับควรกินอะไรยังไงควบคู่กับการออกกำลังกายครับ
มีวิธีง่ายๆครับในการลดน้ำหนักคุมน้ำหนักนะครับจำง่ายๆครับกินข้าวให้น้อยกว่าเผาออกนะครับลดแป้งและน้ำตาลเพิ่มอาหารที่เป็นโปรตีนย่อยง่ายเข้ามาสักนิดหนึ่งเพื่อจะได้สร้างกล้ามเพราะที่ไหนมีกล้ามครับที่นั่นจะห้ามไขมันได้นี่คือสิ่งหนึ่งเลยที่ทำได้เองง่ายๆครับ
ค่ะ แล้วก็ต้องกินไขมันชนิดดีๆด้วย
ถูกต้องครับเนื้อปลาใช่ครับเนื้อสีขาวอะโวคาโดถูกเลยครับหรือถ้าคุณผู้ชมบอกว่าหายากเอาของไทยๆก็ได้ครับมะเขือเทศก็ได้
เนื้อปลา อะโวคาโด
พวกนี้ก็ช่วยได้ครับ
ถั่
ถั่วดีๆครับ
วลิสงที่สำคัญเนี่ยไปดูสูตรที่คุณหมอให้ไว้ตั้งแต่ตอนต้นได้ใน Facebook ก็มี
ใช่ครับใน Facebook Fanpage ของเรานะครับกินเปลี่ยนชีวิตครับ
ค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะที่มีปัญหามีคำถามอยากจะถามคุณหมอทั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพการทำอาหารการออกกำลังกายฝากคำถามเข้ามาได้เลยค่ะที่ Facebook Fanpage กินเปลี่ยนชีวิตค่ะเข้ามาถามกันเยอะๆนะคะคุณหมอพร้อมตอบให้อยู่แล้วต้องขอบคุณคุณเกรซกันกล้าวมากน้องเกรซวันนี้นะคะให้เกียรติมารายการกับเราแต่ว่าครั้งหน้าเนี่ยจะเป็นดาราคนไหนเซเลบริตี้คนไหนที่จะมากินเปลี่ยนชีวิตกับเราต้องติดตามชมค่ะกลับมาพบกันใหม่กับรายการกินเปลี่ยนชีวิตนะคะวันนี้เรา3คนต้องขอลาไปก่อนไปแล้วค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครั
ะ
ะ
บ กินเปลี่ยนชีวิตสัปดาห์หน้า พบกับคุณส้มทันศินีและหมอต้น จะพาไปทำสปาผมบำรุงอย่างล้ำลึก และพบกับเมนูที่ยิ่งกินผมยิ่งสวยของเชฟอิก ต่อด้วย3ท่าง่ายๆ ได้ซิกแพคของโค้ชมิกกี้ครับ